พัดลม เวลาส่ายเสียงจะดังแกกแกกแกกอย่างนี้ครับ ซ่อมง่ายๆครับ มันไม่ส่ายครับมันดังแกกแกกเฟืองขบมันสึกครับ อาการเช็คดูง่ายๆครับ นี่เวลามันส่ายไปมันจะติดครับเฟืองจะติดดังแกกแกกแกกไม่ไปส่ายไม่ไปครับ เดี๋ยวจะมาทำการตรวจซ่อมดู ถอด ฝาครอบด้านหลังออกครับ เพราะเฟืองใส่อยู่ด้านหลังนี้ ก็ถอด ตัวดึงนี้ออกครับ การถอดตัวดึงนี้ออก เราก็ใช้ไขควง มันจะมีตัวล็อกมันเราง้างขึ้นอย่างนี้ เป็นบ่าล็อกตรงนี้อยู่ครับ ไขควงนี่ครับ ออกแล้วครับ เมื่อตัวนี้ออกแล้ว เราก็กดตัวนี้ลงครับ ถอดฝาหลังนี้ออก คือตัวนี้จะทำให้ที่มันดังแกกๆมันจะไม่ส่ายดีครับ เราต้องถอดดูว่าเฟือง มันสึกต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ มันจะมีน็อตล็อกตัวนี้2ตัว ก่อนเราจะเปิดฝาครอบนี้ออกเราต้องกด ตัวดึงนี้ลงไปแล้ว เพราะจะมีลูกปืนอยู่ข้างในถ้าเราไม่ดึงลงลูกปืนจะกระเด็นถ้าเราเปิดฝานี้ออก เราต้องกดมันลงก่อน แล้วก็มาเปิด อาจจะเริ่มมือนิดหน่อยครับ เปลี่ยนชุดเฟืองใส่นะครับง่ายๆครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้ครับ เราก็ดันข้างล่างนะครับดันด้านนี้ครับ ถ้าเราดึงขึ้นมาอย่างนี้ลูกปืนตรงนี้มันจะกระเด็นอย่างนี้ครับมันจะมีลูกปืนแล้วก็มีสปริงลูกปืน2ตัวครับ คือมันเป็นอย่างนี้ระบบสายของมัน ตัวเฟือง เวลามันหมุนตัวเฟืองนี้จะมาประกบ ตัวด้านล่าง นี่แกนพัดลมเนี่ย มันจะดึง ก็ทำให้มันส่ายฮะ เฟืองนี้มันสึกเราก็ กลไกการส่ายมันจะเป็นแบบนี้ฮะ เฟืองมันจะประกบกัน เมื่อเฟืองส่ายแกนส่ายดึงตัวนี้จะหมุนแกนตัวนี้หมุนมาประกบแกนตัวนี้ ทำให้ตัวนี้หมุนตามก็พาให้มันส่ายดึงคอพัดลมไปฮะ แล้วก็ถอดมาดู ถอดมาแล้วฮะจะมีลูกปืน นี่ระวังลูกปืนกระเด็นเนี่ย เราก็มาเปลี่ยนเพียงใส่เดี๋ยวนี้ฮะ มันสึกมันขบกันไม่ดีฮะ อันนี้เอาตัวใหม่มาครับ มือเลอะน้ำมัน ตัวใหม่ครับแต่มือเลอะน้ำมันไปจับ ตัวนี้เฟืองมันดีครับ วิธีเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆพอเราได้มาแล้วก็ ใส่สลักตัวนี้คืนไป มันจะมีลูกปืนฮะ ลูกปืน2ตัวครับ ด้านกลางจะเป็นสปริงฮะ ลูกปืน1 2 2ข้างฮะ เราก็ใส่อย่างนี้ ระวังอย่าให้ลูกปืนกระเด็นฮะ ลูกปืนมี2ตัว2ข้างฮะ ตรงนี้เราบีบไว้ ระวังลูกปืนจะกระเด็น เสียงฝนตกครับเสียงฝนตกเสียงจะดังหน่อยฝนตกครับ เสียงตกเสียงฝนตกรบกวนหน่อยแล้วก็ค่อยๆดันลงนะครับ มีลูกปืนนะฮะดันลง ก็ชุดประกอบก็อย่างนี้ฮะ แล้วก็ ประกอบพื้นอย่างเก่าครับ ประกอบคืออย่างเก่าเสียงฝนตกครับเสียงฝนตก จากนั้นเราก็เอาฝาครอบลงครับ ฝาครอบมันลงอย่างเก่าครับ ฝาครอบลงเก่าแล้วขันน็อตครับ มันจะมีน็อต2ตัวครับ ซ่อมง่ายๆครับพัดลมไม่ส่าย ก็หยุดพัดลมไม่ส่ายก็อยู่แค่นี้ฮะ ก็อยู่ที่ชุดเฟืองของมันฮะ ชุดเฟืองที่ทำให้มันส่ายฮะ ไอตัวนี้เวลาหมุนมันจะมาดึง ชุดเฟืองข้างล่าง ทำให้คอพัดลมส่ายไปส่ายมาครับ เสร็จแล้วเราก็ไปลองดูฮะ ใส่ฝาครอบแล้วก็ไปลองดู ใส่ฝาครอบครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดที่มันเลอะนี่ฮะ นี่คราบน้ำมันเราก็หาอะไรมาขันน็อตเสร็จแล้วก็นี่ เช็ดให้มันสะอาดครับ มันเลอะ เมื่อเราขันน็อตเสร็จแล้ว ก็ทำความสะอาดฮะ ที่มันเลอะน้ำมันเนี่ยทำความสะอาดนี่หน่อย จากนั้นเราก็ไปลองดูฮะว่ามันจะส่ายหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นไป เพดานอย่างเก่าไปลองดูนะครับ เสียบไฟแล้วลองดูครับเสียงฝนดังฝนตกครับเสียบไฟ แล้วลองดูจะส่ายไหม ส่ายแล้วครับไม่มีเสียงเลยครับ ส่ายแล้วไม่มีเสียงดังแกกๆแล้วครับส่ายแล้วนะ ซ่อมง่ายๆครับซ่อมพัดลมพัดลมไม่ส่ายครับ ไม่มีเสียงดังแล้ว ส่ายรอบ สำหรับการซ่อมพัดลมไม่ส่ายก็ซ่อมง่ายๆครับเราซ่อมเองได้ครับ เฟืองส่ายอยู่ด้านหลังครับ ไม่มีเสียงดังแกกๆแล้วส่าย ไม่มีเสียงดังนะครับส่ายครบแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับซ่อมพัดลมไม่ส่ายครับ ดูแล้วไปทำได้เลยนะครับ ซ่อมง่ายๆเราเปิดด้านหลังฝาครอบออกก็ดูเฟืองตัวนี้มันสึกมองด้วยสายตาก็รู้แล้วก็ มาเปลี่ยนก็ซ่อมได้เลยครับเปลี่ยนได้สำหรับคลิปนี้จบแล้วครับสวัสดีครับ